สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่วิชา Keyboard นะคะสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หรือเกรด 6 นะคะ วันนี้สอนโดย Teacher นิชาบุญประเสริฐค่ะ สำหรับบทเพลงวันนี้นะคะ คือเพลง L'EAU VIVE นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเพลงเนี่ย เรามาฝึกนะคะ Bass Clef Notes นะคะ หรือโน้ตบนกุญแจฟากันนะคะ โดย Teacher นะคะมีวิธีนะคะในการอ่านโน้ตกุญแจฟาอยู่ 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 นะคะ แบบที่ 1 คือให้นักเรียนนะคะนับโน้ตนะคะ เป็นแบบนับโน้ต โดย teacher นะคะจะให้นักเรียนจำตัวโน้ตนะคะทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถนับได้ง่าย ๆนะคะข้อผิดพลาดก็น้อยลงด้วยนะคะ โน้ตตัวแรกที่ให้นักเรียนจำนะคะ คือโน้ตตัว T ค่ะ ตัว T นะคะจะถูกเขียนอยู่ทับเส้นที่ 2 ของกุญแจฟานะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆอีกแบบหนึ่งก็คือดูกุญแจฟานะคะ หางของกุญแจฟาเนี่ยถูกเขียนทับเส้นที่ 2 พอดีเลยนะคะ ก็จะเป็นโน้ตตัว T นะคะ ต่อไปโน้ตอีกตัวหนึ่งนะคะ คือโน้ตตัวฟาค่ะ โน้ตตัวฟาจะอยู่ทับเส้นที่ 4 นะคะ โดยให้เราสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือหัวของกุญแจฟานะคะ หัวของกุญแจฟาถูกเขียนทับเส้นที่ 4 ของกุญแจฟา เพราะฉะนั้นโน้ตที่อยู่ทับเส้นที่ 4 จึงเป็นตัวฟา จำ2ตัวนะคะ ตัวแรกตัว T อยู่เส้นที่ 2 ตัวฟาอยู่เส้นที่ 4 ตัวอย่างวิธีการนับนะคะ สมมุติว่า teacher นะคะต้องไม่ทราบว่าเจ้าโน้ตที่ลูกศรสีน้ำเงินคือโน้ตตัวอะไรนะคะ teacher ต้องการว่าโน้ตตัวนี้คือตัวอะไร วิธีการง่ายมากคือนักเรียนสังเกตว่าเจ้าโน้ตตัวนี้เนี่ยอยู่ใกล้เส้นที่ 2 หรืออยู่ใกล้เส้นที่ 4 ถ้าอยู่ใกล้เส้นที่ 2 เราก็นับจากตัว T นะคะ ไปหาเจ้าโน้ตตัวนี้นั่นเองอ่ะอย่างแรกนะคะ เรามาเริ่มกันเลย จากตัว T นะคะไปหาโน้ต จากตัว T ไปหาโน้ตที่อยู่ลูกศรสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ เรามาเริ่มนับกันก็คือตัว T เสียงต่ำลง 1 เสียงคือตัวลา และตัวลาต่ำลงมา 1 เสียงก็จะได้เสียงซอนนะคะคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับตัวซอนนั่นเอง ต่อไปนะคะตัวอย่างที่2นะคะ สมมติว่า teacher เขียนตรงนี้นะคะ teacher ต้องการทราบว่าโน้ตที่ลูกศรสีเขียวคือโน้ตตัวอะไรนะคะ คราวนี้เจ้าโน้ตตัวนี้นี่อยู่ใกล้กับเส้นที่4หรืออยู่ใกล้กับเส้นที่2ถ้าอยู่ใกล้เส้นที่4คือโน้ตตัวฟาเราก็นับจากตัวฟาไปหาเจ้าเสียงนี้นะคะ จากตัวฟา นะคะเส้นที่2ไปหาเสียงนี้เท่ากับเรานับลงนะคะเรานับลง1เสียงนะคะฟาลงมา1เสียงก็จะได้เจ้าตัว มีนั่นเองหรือถ้าใคร สะดวกนะคะหรือใครถนัดนะคะในการนับจากเส้นที่2ก็ได้นะคะบางคนอยากจะนับจากเส้นที่2ตัว T เราก็นับขึ้นไปนะคะไปหาเจ้าโน้ตลูกศรสีเขียว ก็จะเป็น ทีสูงขึ้นมา1เสียงคือโด โดสูงขึ้นมา1เสียงคือเร และเรสูงขึ้นมา1เสียงก็จะได้เจ้าตัวมีเหมือนกัน นะคะอันนี้คือวิธีที่1นะคะคือใช้วิธีการนับโน้ต ทวนนะคะให้นักเรียนสังเกตว่าโน้ตโจทย์ที่ teacher ให้มาเนี่ยเป็นโน้ตอยู่ใกล้ตัว ทีเส้นที่2หรือใกล้ตัวฟาเส้นที่1นะคะและเราก็นับไล่เสียงเอาไม่ว่าจะเป็นนับเสียงขึ้นหรือนับเสียงลงนะคะ แต่นักเรียนระวังนับผิดด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ หรือวิธีที่2นะคะคือให้นักเรียนนะคะจำนะคะ วิธีที่2คือจำนะคะโน้ตทับเส้นนะคะ หรือ โน้ตที่อยู่ในช่องอันนี้จะต้องอาศัยการท่องจำนะคะ นักเรียนก็จะต้องไปท่องว่าโน้ตที่อยู่ทับเส้นนะคะมีโน้ตตัวอะไรบ้างก็คือ ซอน ที เร ฟา ลาเราก็ต้องไปท่องนะคะโน้ตที่อยู่ในช่องคือลาโด มีซอน ก็ต้องให้นักเรียนลองเลือกดูนะคะว่าจะถนัดแบบไหนมากกว่ากัน คราวนี้นะคะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดการอ่านโน้ตกันนะคะโดยวันนี้ teacher จะขอใช้วิธีที่1คือการนับเส้นนะคะ อย่างที่ teacher บอกคือตอนแรก เราต้องดูก่อนว่าเจ้าโน้ตตัวนี้ อยู่ใกล้เส้นที่2หรืออยู่ใกล้เส้นที่4จากในรูปนี้คืออยู่ใกล้เส้นที่2ใช่ไหมคะนักเรียนก็จุดโน้ตเลยค่ะ teacher ขอใช้ปากกาสีม่วงนะคะ teacher จุดโน้ตทับเส้นที่2ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าคือตัวฟา และเราก็นับสูงขึ้นไปจนถึงโน้ตตัวนี้โอ้ขอโทษค่ะ จุดนะคะแล้วเราก็นับสูงขึ้นไปจนได้โน้ตตัวนี้นะคะว่าเป็นโน้ตตัวอะไร นักเรียนลองนับเองดูนะคะ คำตอบที่ได้นะคะ คือโน้ตตัว T ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อถัดมาค่ะ ข้อถัดมาเหมือนกันนะคะ โน้ตตัวนี้อยู่ใกล้เส้นที่ 2 หรืออยู่ใกล้เส้นที่ 4 ถ้าดูจากในรูปคือใกล้เส้นที่ 2 ใช่ไหมคะ teacher ก็จุดโน้ตที่อยู่ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 คือโน้ตตัว T นะคะ teacher ก็จุดไว้ แล้วเราก็นับไปหาเจ้าเสียงนี้ว่าได้โน้ตตัวอะไรคะ ได้โน้ตตัวลานะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ใกล้เส้นที่ 2 หรืออยู่ใกล้เส้นที่ 4 คะ อยู่ใกล้เส้นที่ 4 เพราะฉะนั้นเราก็จุดเส้นที่ 4 เอาไว้นะคะ ซึ่งเส้นที่ 4 คือโน้ตตัวฟา และตัวนี้ก็อยู่เส้นที่ 4 พอดีเลย เพราะฉะนั้นโน้ตตัวนี้คือโน้ตตัวฟา นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 โน้ตตัวนี้นะคะ อยู่ใกล้กับเส้นที่ 2 นะคะ เส้นที่ 2 คือโน้ตตัว T นักเรียนนับลงมาหาเจ้าโน้ตตัวนี้สิคะ นับเสียงลงมาหาโน้ตตัวนี้ว่าได้เสียงอะไรคะ ได้โน้ตตัวซอนนะคะ ได้โน้ตตัวซอน ข้อถัดมานะคะ ข้างล่างนะคะ ข้อที่ 5 โน้ตตัวนี้อยู่ทับเส้นที่ 2 พอดีเลยค่ะ ซึ่งเส้นที่2 teacher ให้จำไว้อยู่แล้วว่าคือโน้ตตัว T นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ โน้ตตัวนี้นะคะ อยู่ใกล้เส้นที่ 2 หรืออยู่ใกล้เส้นที่ 4 ถ้านักเรียนบอกว่าอยู่ใกล้เส้นที่ 4 เราก็จุดเส้นที่ 4 เอาไว้ เราทราบอยู่แล้วว่าเส้นที่ 4 คือตัวฟา และเรานับไปหาโน้ตตัวนี้ค่ะ คือโน้ตตัวมีนั่นเองนะคะ คือโน้ตตัวมี ต่อนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ โน้ตตัวนี้นะคะ อยู่ใกล้เส้นที่ 2 ค่ะ เส้นที่ 2 คือตัว T เพราะฉะนั้นตัวนี้สูงขึ้นมา 1 เสียง เพราะฉะนั้นได้โน้ตตัว T สูงขึ้น 1 เสียงคือตัวโดค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายอาจจะนับได้ทั้ง 2 วิธีเลยนะคะ ลองดูนะคะ ใครถนัดนับเสียงขึ้น ไล่เสียงขึ้นจากโน้ตตัว T ไปหาตัวนี้ก็นับเลย ใครถนัดนับจากตัวฟา เส้นที่ 4 ลงมาหาตัวนี้ก็นับได้นะคะเลือกวิธีเลยค่ะ จะนับแบบไหน และคำตอบที่ได้คือ โน้ตตัวเรค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะ ฝึกนะคะ อ่านโน้ตแบบนี้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ teacher จะมีกิจกรรมให้ทำเกี่ยวกับการอ่านโน้ตนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เมื่อสักครู่เราเรียนนะคะ เกี่ยวกับการอ่านโน้ตบนกุญแจฟานะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องคอร์ดกันค่ะ คอร์ดนะคะที่ใช้ในเพลง L'EAU VIVE คือเพลงที่เรากำลังเรียนอยู่ปัจจุบันนี้นะคะทำไม teacher ถึงต้องสอนโน้ตกุญแจฟาก่อน เพราะว่าคอร์ดนะคะจะถูกเขียนนะคะบนกุญแจฟานั่นเองนะคะ เพื่อให้นักเรียนอ่านโน้ตได้ออกนะคะ อ่านโน้ตเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็พอเห็นหน้าตาคอร์ดแบบนี้ปุ๊บ ก็สามารถตอบได้เลยว่าคือโน้ตตัวอะไรนั่นเองนะคะ คอร์ดนะคะที่ในเพลงนี้เราเรียนทั้งหมด 3 คอร์ดค่ะ มีคอร์ด C G7 แล้วก็ F นะคะ เรามาเริ่มที่คอร์ดแรกกันก่อนคือคอร์ด C ค่ะ คอร์ด C นะคะ มีโน้ตทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ คือโน้ตตัวโด มี และซอนนะคะ มือซ้ายนะคะในการกดคอร์ดใช้นิ้ว 5 3 และ 1 นะคะ หรือนิ้วก้อย กลาง โป้งนะคะ คราวนี้สมมุติว่านักเรียนเจอแบบทดสอบนะคะที่ถามว่าโน้ตในคอร์ด C มีโน้ตตัวอะไรบ้าง นักเรียนตอบมาให้ teacher แบบนี้ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างสมมุตินักเรียนตอบมาว่า มี ซอน โด นะคะ ถามว่าโน้ตทั้ง 3 ตัวนี้อยู่ในคอร์ด C ไหม ใช่ค่ะ โน้ต 3 ตัวนี้อยู่ในคอร์ด C แต่การเรียงลำดับโน้ตในการกดนะคะ ถือว่าเรียงผิดนะคะ เพราะฉะนั้น teacher จะไม่ให้คะแนนนะคะ ถ้าสมมตินักเรียนตอบ teacher มาแบบนี้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนจะต้องตอบเป็นโด มี ซอน นะคะ คือเวลาเราเรียงโน้ตเนี่ย เราต้องเรียงจากเสียงต่ำนะคะ เสียงต่ำสุดคือตัวโด ขึ้นไปหาเสียงสูงสุดคือตัวซอน เรียงจากซ้ายไปทางด้านขวานะคะ อันนี้ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คราวนี้เหมือนกันนะคะ เลขนิ้ว ถ้านักเรียนตอบเลขนิ้วสเปะสปะมา เช่น นิ้ว 1 3 5 แต่แบบนี้นะคะ teacher จะไม่ให้คะแนน จะต้องตอบเป็นนิ้ว 5 3 1 นะคะ อันนี้คือวิธีการตอบนะคะ ใช้กับทุกๆคอร์ดเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าโน้ตคอร์ด C นะคะ เมื่อถูกเขียนลงบนกุญแจฟานะคะ จะได้โน้ตที่มีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ โน้ตฐานตัวแรกนะคะ คือโน้ตตัวโดนะคะ คือโน้ตตัวโด สูงขึ้นมาตัวที่2นะคะ โน้ตตรงกลางนะคะ คือตัวมี และข้างบนสุดนะคะ คือโน้ตตัวซอนค่ะ โดมีซอน เห็นไหมคะ เรียงจากเสียงต่ำนะคะ ขึ้นมาหาเสียงสูงนะคะ คราวนี้สังเกตอีกนิดนึงนะคะ โน้ตแบบนี้นะคะ เป็นโน้ตที่ถูกเรียงติดกันนะคะ อยู่ในช่องหมดเลยนะคะ หรือบางคอร์ดนะคะ ก็จะเป็นโน้ตที่อยู่ทับเส้นหมดเลย ลักษณะโน้ตแบบนี้นะคะเรามีชื่อเรียกเล่นๆกันภาษานักดนตรีว่าโน้ตแบบลูกชิ้นปิ้งนะคะ ลูกชิ้นปิ้งคือการที่โน้ตทั้ง3ตัวเนี่ยอยู่ในช่องเหมือนกันหมดเลย หรืออยู่ทับเส้นเหมือนกันหมดเลย เรียงกันแล้วสวยงามนะคะ เหมือนเอาไม้เสียบลูกชิ้นมาเสียบเนี่ยได้เป็นเหมือนลูกชิ้นปิ้งแบบนี้นะคะ อันนี้คือหน้าตาของคอร์ด C อันนี้คือเทคนิคในการจำหน้าตาของคอร์ด C นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคือคอร์ด G7 ค่ะ คอร์ด G7 นะคะ โน้ตตัวแรกคือโน้ตตัว T ค่ะ ตัวที่2คือตัวฟา และตัวที่3คือตัวซอนนะคะ T ฟาซอน นิ้วที่ใช้นะคะคือนิ้ว 5 นิ้ว 2 และนิ้ว 1 หรือนิ้วก้อย นิ้วชี้ และนิ้วโป้งนะคะ 5 2 1 อย่าลืมนะคะ เวลาคำตอบของตัวโน้ตนะคะ เรียงจากด้านซ้ายไปด้านขวา เสียงต่ำไปหาเสียงสูงนะคะ คราวนี้หน้าตาของคอร์ด G7 นะคะ นักเรียนบางคนนะคะ หาตัว T ตัวแรกเนี่ย สมมติ teacher บอกว่าให้นักเรียนวาดรูปคอร์ด G7 แทนที่นักเรียนจะ เริ่มต้นตัวโน้ตนะคะ ตัว T ที่ตรงนี้นะคะ นักเรียนบางคนไปเริ่มตรงนี้ ตามวงกลมสีเหลืองของ teacher อันนี้นะคะ ถามว่าตัวนี้ใช่ตัว T ไหม ใช่ค่ะ แต่ว่าตำแหน่งของตัวโน้ตนะคะ มันไม่สามารถไปต่อได้นะคะ ถ้านักเรียนวาดตรงนี้ แล้วก็วาดตัวฟากับตัวซอนตรงนี้ ลำดับโน้ตมันจะผิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าผิดนะคะ ตัว T ให้เริ่มจากเสียงต่ำก่อน ให้นักเรียนหาตัวโดก่อนนะคะ วิธีการที่ถูกต้องในการวาดคอร์ด G7 นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนหาตัวโด ตัวโดเนี่ยจะอยู่ตรงลิ่มกดสีดำ2อันใช่ไหมคะ ลิ่มกดเบอร์1กับเบอร์2 ตัวโดจะอยู่ติดกับลิ่มกดสีดำอันที่1เสมอ อันนี้คือจะเป็นตัวโด และตัว T เนี่ยเสียงเขานะคะ คือเสียงต่ำลงมา1เสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ตัว T ที่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วตัวฟากับตัวซอนก็คืออยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ อันนี้คือวิธีการหาโน้ตตัว T และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ จากตัว T นะคะ ตัว T ไปหาตัวโดเนี่ย เอ้ย ขอโทษค่ะ ไปหาตัวฟานะคะ มีระยะห่างของเสียงทั้งหมด 5 เสียงนะคะ ทำไม teacher นับได้ 5 เสียง เวลานับนะคะ ต้องนับตัวโน้ตแรกหรือโน้ตฐานเสมอ โน้ตฐานของเรานะคะ คือโน้ตตัว T นับตัว T เป็นโน้ตตัวที่ 1 ต่อไปคือ 2 3 4 จนไปถึงโน้ตที่เราต้องการ เราได้ทั้งหมด 5 เสียงค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า interval หรือขั้นคู่นะคะ ห่างกัน 5 เสียงนะคะ ทำให้นิ้วนะคะ จาก เวลาเรากดเนี่ย นิ้วก็จะมีการถ่างนิ้วนะคะ ระหว่างนิ้ว 5 กับนิ้ว 2 นะคะ จะมีการกางนิ้วออกมาค่อนข้างกว้างนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ คอร์ด รูปร่างหน้าตาคอร์ดนะคะ เมื่อถูกเขียนบนกุญแจฟานะคะคราวนี้เราไม่ได้เรียงโน้ตนะคะ เป็นลูกชิ้น อุ้ยขอโทษค่ะ เราไม่ได้เรียงโน้ตนะคะ เป็นลูกชิ้นปิ้งนะคะ แบบคอร์ด C แล้วนะคะ เราเรียงนะคะ โน้ตมีระยะห่างนะคะสังเกตดูตัวฟาไปหาตัว T มีระยะห่างใช่ไหมคะ แล้วตัว ขอโทษค่ะ ตัว T ไปหาตัวฟามีระยะห่าง โน้ตก็จะถูกกางออก ตัวฟาไปหาตัวซอน ฟากับซอนเสียงติดกัน 2 เสียงนะคะ โน้ตนะคะ เราจะไม่เขียนซ้อนกันนะคะ มีนักเรียนบางคนเคยตอบ teacher มาคือเอาโน้ต2ตัวมาเขียนซ้อนเลย อันนี้ไม่ได้นะคะทำให้ดูโน้ตยากมากเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เยื้องตัวฟานะคะ ออกไปทางด้านซ้ายนะคะ นิดนึงนะคะ แล้วค่อยเขียนตัวซอนนะคะ ให้ตรงกับตัวทีแบบนี้ คอร์ดแบบนี้นะคะ teacher เรียกเล่นๆว่าเหมือนเป็นกิ่งไม้นะคะ เหมือนเป็นกิ่งไม้ที่มีใบไม้มีก้านแตกแขนงออกมานะคะ คอร์ดหน้าตาแบบนี้คือคอร์ด G7 นะคะ และคอร์ดสุดท้ายนะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือคอร์ด F ค่ะ คอร์ด F นะคะ โน้ตตัวแรกนะคะ คล้ายคอร์ด C เลยนะคะ ก็คือโน้ตตัวแรกคือตัวโด ตัวที่2นะคะ คือตัวฟา และตัวสุดท้ายนะคะ คือตัวลาค่ะ ใช้นิ้วนะคะ นิ้วจะเหมือนขอโทษค่ะ นิ้วจะเหมือนกับคอร์ด G7 เลยค่ะ แต่ว่านิ้ว 2 กับนิ้ว 1 จะมีระยะห่างนะคะ นิ้ว 2 กับนิ้ว 1 จะมีการกางนิ้วออกมานิดนึงค่ะ จากตัวโดไปหาตัวฟานะคะ เขามีระยะห่างทั้งหมด 4 เสียงนะคะ นับตัวโดเป็น 1 2 3 และ 4 นะคะ อันนี้เป็นโน้ตที่มีระยะห่าง นิ้ว 5 2 1 นะคะ ใช้นิ้วเหมือนกับคอร์ด G7 แต่มีระยะห่างนะคะ ระหว่างตัวฟากับตัวลา คราวนี้นะคะ หน้าตาของโน้ตนะคะ หน้าตาของตัวโน้ต เมื่อถูกเขียนลงบนกุญแจฟานะคะ จะคล้ายคอร์ด C ค่ะ คล้ายๆลูกชิ้นปิ้งนะคะ แต่เป็นลูกชิ้นปิ้งที่ไม่สมบูรณ์นะคะ มีลูกชิ้นแหว่งหายไป1ลูกนะคะ มีการเว้นลูกชิ้นนะคะ ยังเรียงเสียบลูกชิ้นไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าตาโน้ตแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นโน้ตของคอร์ด C เอ้ยขอโทษค่ะ คอร์ด F ค่ะ ทบทวนอีกรอบนะคะ คอร์ด C นะคะ โน้ตโดมีซอนนะคะ เรียงโน้ตบนกุญแจฟาเหมือนลูกชิ้นปิ้งนะคะ คอร์ด G7 โน้ต ทีฟาซอนค่ะ ลักษณะหน้าตาคอร์ดบนกุญแจฟาคล้ายๆกิ่งไม้นะคะ และคอร์ดสุดท้ายนะคะ คอร์ด F นะคะ ก็เรียงคล้ายๆคอร์ด C คล้ายลูกชิ้นปิ้ง แต่ว่าลูกชิ้นยังเสียบไม้ไม่เสร็จนะคะ เป็นแบบนี้ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทเพลงลูเวียงกันค่ะ ว่าเมื่อเราเล่น2มือนะคะ จะเล่นยังไงนะคะ เราไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ คอร์ดที่ใช้ในเพลงลูเวียงนะคะ มีทั้งหมด 3 คอร์ดด้วยกันนะคะ คือคอร์ด C เริ่มต้นที่นิ้ว 5 นะคะ ตัวโด ต่อไปตัวมีนะคะ นิ้ว 3 และตัวซอนนิ้ว 1 กดพร้อมกันค่ะ คราวนี้นะคะให้กด 3 จังหวะนะคะ แล้วปล่อยนะคะ 1 2 3 1 2 3 ยก ต่อไปนะคะ คอร์ด G7 นะคะ ขยับนิ้วก้อยหรือนิ้ว 5 นะคะ ลงไป 1 ช่องนะคะ เป็นตัว T นิ้ว 2 ตัวฟา และตัวซอนใช้นิ้ว 1 ค่ะ กดพร้อมกัน คราวนี้เราจะกดคอร์ด G7 นะคะ 3 จังหวะค่ะ 1 2 3 1 2 3 ยก ต่อไปนะคะ คอร์ด F ค่ะ คอร์ด F เริ่มต้นนะคะ ใช้นิ้ว 5 นะคะ ตัวโด นิ้ว 2 ตัวฟา และนิ้ว 1 นะคะ ที่ตัวลานะคะ เว้น 1 ช่องนะคะ กด 3 ตัวพร้อมกันค่ะ คราวนี้เรามากด 3 จังหวะนะคะ 1 2 3 1 2 3 ยก คราวนี้เรามาเล่น 4 ห้องแรกกันนะคะ ของเพลงลูเวียงนะคะ วางมือนะคะ มือขวานะคะ อยู่ตำแหน่ง C3 มือซ้ายนะคะ อยู่ตำแหน่ง C2 นะคะ เริ่มต้นที่คอร์ด C ก่อนนะคะ 2 ห้องแรกนะคะ เป็น 3 ห้องแรกเป็นคอร์ด C นะคะ เล่นแบบนี้ คอร์ด C 2 โดคอร์ด C 2 คอร์ด C 2 คราวนี้เปลี่ยนเป็นคอร์ด G7 นะคะ G7 2 3 เอาใหม่นะคะ 1 2 3 2 2 คอร์ด C 2 เปลี่ยน G7 2 3 ต่อไปนะคะ ห้องที่ 5 นะคะ ห้องที่ 5 ถึงห้องที่ 8 นะคะ จะเป็นคอร์ด G7 นะคะ 2 ห้องนะคะ แล้วก็ C แล้วก็สลับ G7 นะคะ เริ่มต้นห้องที่ 5 ค่ะ เป็นแบบนี้ G7 เร มี คอร์ด G7 2 กลับมาคอร์ด C 2 3 เปลี่ยน G7 2 3 อีกครั้งนะคะ ห้องที่ 5 นะคะ 5 ถึง 8 นะคะ เริ่มต้นที่ G7 ค่ะ 1 2 3 G7 G7 2 คอร์ด C 2 3 G7 2 3 คราวนี้นะคะ ห้องที่ 9 นะคะ จนถึงห้องที่ 12 นะคะ เหมือนห้องที่ 1 กับห้องที่ 4 ค่ะ เตรียมตัวนะคะ กลับมาคอร์ด C 1 2 3 คอร์ด C 2 คอร์ด C 2 คอร์ด C 2 เปลี่ยน G7 2 3 ห้องที่ 13 กับ 14 นะคะ 13 กับ 14 ใช้คอร์ด G7 นะคะ และห้องที่ 15 กับ 16 นะคะ ใช้คอร์ด C ค่ะ เล่นแบบนี้ค่ะ 1 2 3 G7 G7 2 คอร์ด C 1 กดค้าง 3 1 2 3 ปล่อยมือ เอาใหม่นะคะ เรามาเล่นตั้งแต่ต้นเลยนะคะ จนถึงห้องที่ 16 ค่ะ เตรียมตัว 1 2 3 คอร์ด C 2 คอร์ด C 2 C 2 G7 2 3 G7 G7 คอร์ด C 2 เปลี่ยน G7 2 3 C 2 C 2 C 2 3 G7 2 1 2 3 1 2 ปล่อยมือ อีกรอบนะคะ 1 2 3 2 2 2 เปลี่ยน G7 2 3 2 คอร์ด C กลับ G7 2 3 C เหมือนเดิมค่ะ 2 2 เปลี่ยน G7 2 3 2 คอร์ด C ค้างยาว 2 3 1 2 ปล่อย วันนี้เราเริ่มที่ครึ่งเพลงแรกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเล่นครึ่งเพลงหลังกันค่ะ
ค่ะสำหรับวิดีโอการเรียนการสอนนะคะสำหรับบทเพลงลูเวียงนะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ และ teacher นะคะจะมีการแนบลิงก์นะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ในการตอบคำถามเกี่ยวกับคอร์ด C G7 และ F ค่ะ ถ้าใครได้คะแนนมากน้อยขนาดไหนอย่าลืมบอก teacher ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ